อ่ะ
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบนวย
เอาจนมันได้
กล้วยอบเนยโรยเกลือกล้วยอบเนยโรย
ตืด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 เร็วๆงูตืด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 
สวัสดีชาวโลก วันนี้นะครับเราจะพาอุ้ยทุกคนดูมุมนี้สวยมากเลย
มันเป็นเหมือนอันนั้นอะจีน
อุ้ยสวยอ่ะ
มันเป็นเหมือนขนมที่อยู่เสื้อเธออะขนมนุ่มๆอะ
ก็คือวันนี้
เออมา
เราจะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศที่สวยงามนะครับของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
มาชี
ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรไง อุ้ยค่อยไปตัดเอาคนอะไรน่ารักจังวะ
When did humans develop this gift for attributing mental states and feelings to others and for caring about?
โฮโมเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่าง
Much like the spread of any other hominid species into new territory.
You can get the distance from Africa to Indonesia covered in, say, 15,000 years.
ซึ่งเขาคาดว่า 1 กิโลต่อ 1
โอ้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 สะบัดไปก่อนก็ได้ เออ เออ เดินมา เออ เออ เดินมา เออ
จริงไหมเด็กเหรอ
ใช่จีน อันนี้ก็คือเบรกของเรา
เฮ้ยทุกคนทุกคนดูดิ Oh my god พักสั้นเลย